สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หมอลำทุกคณะ และ เอฟ ซี แฟนคลับช่อง ฮักสตาร์ พาม่วน ช่องที่มีแต่ข่าวสารสาระแวดวงคนดังทั้งฝั่งหมอลำอีสานบ้านเรา
หลังจากที่เกิดเรื่องราวต่างๆ มากมายเกี่ยวกับเรื่องดราม่าตนเอง เราก็จะเห็นแพรวพราวแสงทอง พยายามไม่ออกความเห็น หรือตอบโต้เรื่องอะไรมากมาย ถึงคนที่เข้ามาก่อกวนสร้างคำถาม หรือประเด็นนั่นนี่ต่างๆ นานา ถ้าไม่สุดทนจริงๆ แพรวพราวก็จะไม่ค่อยได้ออกมาปะทะ หรือตอบโต้เท่าไหร่
เรียกได้ว่าคงเริ่มชินและตั้งรับทุกอย่างได้แล้วจริงๆ ส่วนมากจะเห็นแต่มุมที่ไลฟ์สดส่วนตัวยามวันว่างกับลูกๆ ขายของ ทำงานกับพระเอก หรือแสดงบนเวที น้อยนักที่เราทุกคนจะมาได้เห็นมุมชิลๆที่แพรวๆ นั่งเมาท์มอยเรื่องคนที่บูลลี่ หรือชอบก่อกวนออกสื่อสักเท่าไหร่
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่แพรวพราวได้ทำการไลฟ์สด แล้วก็มีคนเข้ามาป่วน มาด่า มาบูลลี่อีกเช่นเคย พยายามแล้วพยายามเล่าที่จะไม่อ่านไม่ตอบโต้ถ้าไม่มากจนเกินไป แต่ครั้งนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วคงสุดจริงๆ เลยขอพูดบ้าง แพรวพราวจะคิดยังไงกับคนประเภทนี้ วันนี้เรามาฟังทัศนคติของแพรวพราวในเรื่องนี้กันดูจ้า
ติดตามติดชีวิตแพรวซันนะคะ ทุก moment ทุกๆอย่างเลย แต่ว่าแฟนคลับ แฟนคลับ ที่เพิ่นแบบน่าฮัก เพิ่นก็สิเก็บแต่มุมที่น่าฮัก มุมดีๆ <coughs> ทุกคนเกิดมาไม่พูดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกพี่น้อง หมายถึงว่าไม่ได้มีใครสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อืม แต่บางคนก็จะมีบูลลี่คนนั้นเป็นอย่างนี้อย่างนั้น อย่างนั้นอย่างนี้บูลลี่ว่าเขาเป็นแบบนี้ แต่ไม่ดูตัวเอง ไม่ก้มดูตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นคนพวกนี้เขาเรียกว่าคนมีปมด้อย เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้อง อืม ไม่ต้องไปต่อความยาวสาวความยืดกับคนพวกนี้ก็จะมีคนประเภทหนึ่ง เวลาเราไลฟ์สด
อืมจอบ
ไม่อยากเจอ
จอบซองเฮาสิบ่
ไม่อยากเจอ
อ่า
อุ้ย ไม่อยากเจอแต่มึงดูกูอยู่นี้อ่ะ
เออพวกนี้มัน
มึงเติมเน็ตมาดูทำไมตอนนี้
เออคือแบบอยากรู้ความเคลื่อนไห่ว
ใช แต่แต่มันก็เป็นสีสันดีนะแต่ไม่ได้แบบ มันดูแล้วมันตลกอ่ะ มันดูแล้วมันแบบ อืม เราก็มีความหมายกับเขามากๆใช่
เออมีความหมายต่อชีวิตเขา
เรามีความหมาย
เขาถึงอยากรู้
เราภูมิใจเขาต้องภูมิใจด้วยนี่
แม่นแม่นเขาต้องภูมิใจ
อ่า เพราะว่าตื่นมาเนี่ยเขาเป็นอย่างเขาก็ต้องซองชีวิตแหละมันเห็นอย่างอีแพ้ว
เออเพราะว่าเขาอยากมาสารแหน่เอาอย่างเงี้ย
<laughs>
เออ
แต่ เอฟ ซี เราน่ะคือเขาติดตามอยู่แล้วไง เขาจะมีมนมี
ใช่
moment น่ารักดีๆอืม
ถ้าเกิดเป็นเอฟ ซี ตัวยงคือเขาจะรู้
ใช่ ให้กำลังใจตื่นมาอยากรู้ว่าแพรวกับซันอ่ะทำอะไรเขาก็จะให้กำลังใจ
เออเขาจะรู้ ดีนะแบบเนี้ยเนาะ
มาคอมเมนต์แต่คนประเภทหนึ่งที่จะแบบว่าคืออยากให้หมอมึงเฮ็ดงานวะแล้วก็จะเอาไปบูลลี่เอาไปดราม่าใช่ไหมก็จะเป็นก็จะเป็นอาซัน
เออ เออ เออ
แต่ก็ก็ขอบคุณ อืม ก็ต้องขอบคุณแหละ ที่เข้ามาดูอย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งหนึ่งในแปดพันกว่า มันก็มี มันก็มีคุณอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นติดตามเราในทุกๆวันหนูไม่บล็อกนะ อยากให้คุณเห็นชีวิตเราในทุกๆวัน อืม อย่าเลิกติดตามเรานะ เรา happy กับการที่คุณติดตามชีวิตเราในทุกๆวัน
คนดีๆก็ช่วยกันส่งเสริมกันอะเนาะ
คนดีๆหลาย คนดีๆน่ะหลาย แต่ว่าคนที่ คิดลบพลังลบกับไปเขาไป ชีวิตเขาก็คงจะอยู่แค่นั้นแหละ
อ่าบางทีเขาก็ไม่ได้รู้จักเราจริงๆแม่
สมองก็คือสิบ่ได้พัฒนาไปกว่านี้น่ะอืม ใช่
บางทีเนาะแฟนเนาะที่ว่าถ้าเกิดเหมือนบางคนเขาก็ไม่ได้รู้จักตัวตนของเราเขาดูเสพข่าวดูนู่นนี่นั่นเอ้ยเห็นเขาสร้างคนอีกก็สร้างสร้างไปน้ำเขาโดยที่ไม่มีสาเหตุโดยที่
อืม อืม
ยังไม่ได้รู้อีโหนอีเหน่ว่าเขาเป็นจังไดบ้าหรือเปล่ามันต้องคุยกันก่อนเจอกันก่อนใช่ไหมล่ะบางคน
ใช่ ใช่ นั่นแหละ
แต่ถ้าเกิดว่า เอฟ ซี ที่แบบหนาฮักเขาเป็นผู้ใหญ่เขาแบบว่าเขาเขาเรียกอะไรอ่ะเออ
ใช่ มีสติพอที่จะเสพข่าว ที่จะดูโซเชียลเนี่ย
ใช่เขา อ่าเขาบรรลุนิติภาวะเขาเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่
อ่าพวกที่พัฒนา
ใช่
พวกที่พัฒนาแล้วไอ้ที่พวกที่พัฒไม่พัฒนาน่ะมันก็จะอยู่ยังไงก็จะอยู่อย่างนั้นน่ะเออ
อืม ว่าไป โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อน เดี๋ยวเจอกันในกลุ่มนะคะ
ดูคลิปจบแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน มีข้อคิดข้อเสนออะไรสามารถพูดคุยผ่านคอมเมนต์กันได้นะคะ ส่วนวันนี้คลิปนี้แอดก็ขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องทุกคนก่อน คลิปหน้าค่อยกลับมาพบกันใหม่ วันนี้คลิปนี้แอดต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า